บวกแปดใช่ไหมคะต่อมานี้ก็บวกเท่าไหร่นี่ บวกสิบ อันนี้บวกเท่าไหร่ บวกสิบสองแสดงว่าตัวนี้มันต้องบวกด้วยเลขคู่ใช่ไหมสิบเอ็ดบวกมาเลขคู่นักเรียนตอนนี้ต้องบวกเท่าไหร่คะ
อุ้ยเดี๋ยวกูบอก
บวกหก บวกสี่บวกสองครับ
เย้
อันนี้สิบเอ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบสามสิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด
ยังหลักก่อนยัง ประชุม
ไม่ค่ะไม่ใช่ประชุมเซ็นชื่อมาโรงเรียนยังไม่ได้เซ็น ค่าไปขายของสหกรณ์
ครูค่ะชื่อสมุดเลยค่ะ
หายเก่ง
สมุดขายอยู่
ไปอีกแม่
สหกรณ์
ทำผู้หวานทำผู้หวานทำผู้เป็นบอก
ค่อยไปเปิดสหกรณ์หนูไปต่อซื้อตอนเที่ยงได้ไหมเดี๋ยวหนูต้องใช้ตอนนี้เหรอ เรียนวิชาอะไร
แอบมาหาอีเกอร์เม็ดนึง
คณิตศาสตร์ค่ะ
กูก็ได้เม็ดนึง
กุญแจอยู่กับครูรวย ให้ครูรวยจัดการให้ไปครูรวยห้องสมุดเดี๋ยวกุญแจห้องสมุดเดี๋ยวบอกครูรวยครับขอกุญแจสหกรณ์หน่อยให้พี่เขามาขายสมุดให้ผมหน่อย อ่ะพาพี่มสองนั่นแหละครับจะไปหาครูรวยก่อนนะไปเอากุญแจก่อนอันนี้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น
ดูจาก
เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มแปดนี่เพิ่มเท่าไหร่ สิบเท่าไหร่ สิบสามอันนี้เพิ่มเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้เพิ่มเท่าไหร่
อีกคนเดียว สาม สามสี่สี่
สามสิบสี่นึกว่ามันเป็นยังไงนี่ จากแปดมาสิบสามเพิ่มเท่าไหร่นี่
ห้าเหรอ
เพิ่มห้าอันนี้เพิ่มเท่าไหร่
ห้า ห้าหก
เพิ่มแปดอันนี้เพิ่มเท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย
ถึงว่าเป็นเปิด
โอ้ยไล่ไปอยู่หันแหละ
ว่า
หัวลอย
ถึงว่าล็อก
สิบสาม
มึงอย่าบอกกูถือมึงบอกแกกูมึงมึงมึงไหวดิ
งงมากหนูดูหนูดูยังไงนี่หนูดูยังไงนี่
ไม่ได้ไม่ได้
วางมาเดียว
สิ่งเหลือของเขาเลยล่ะ
ฮะ หนูทำยังไง ข้อนี้หนูทำยังไง
เออ
กรุณาคุยเรื่องเรียนด้วยค่ะ ข้อนี้ทำไง
มันปากแซ่บมันเกิด โต๊ะบอกใจคือบอกปากแซ่บมาเดือนหนาคุณแกงเลือดปากแซ่บมาเดือนหนา
กูปากแรกเดือนหนา ก็ ปากเส้นเดือนหนึ่ง
ผู้ผ่า
ด้วย
แกงเลือดปากแซ่บเดือนหนา โอ้เจ้า
มาเรียนเดี๋ยว
ปากแซ่บ
เฮ้ยอารมณ์เหมือนที่เรียน
สาม เจอ
อารมณ์เหมือนที่เรียน
ข้อนี้หนูเลขหนึ่งร้อยสี่หนึ่งสี่หนึ่งมาจากไหนคะ หนึ่งสี่หนึ่งหนูมายังไงนี่
เรียนหนา
สองหนึ่งหกมายังไงนี่
เราเรียนหนาเออ
อันนี้มันเพิ่มขึ้นแปดใช่ไหม อันนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะสิบสามอันนี้เพิ่มขึ้น
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด อันนี้เพิ่มขึ้น
สามสิบ
สามสิบสี่
โอ้ย
หนูเห็นอะไรเป็นความสัมพันธ์พวกนี้ไหมแปดสิบสามยี่สิบเอ็ดสามสี่นี่ อันนี้ข้ามไปก่อนนะคะคุณครูยังไม่ตรวจนะ
มันบวกแล้วครับ
อันนี้ห้า หืม
เนี่ยใส่โต๊ะเป็นผู้ชาย
บวกแล้วครับ
มัน
กีฬาเก
เออมันบวกแล้วแต่มันไม่เป็นแพทเทิร์นนะครับ
มันเป็นแพ็คมันเป็นแพ็คมันเป็นแพ็คเพิร์
รู้สึกว่าเขาบอกว่า เนี่ย
เออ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 
อ๋อคุณครูเห็นแล้วนักเรียนขา สิบสามบวกยี่สิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่คะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่เห็นไหมแล้วต่อมา ยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบสี่เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบห้า ต่อไปสามสิบสี่บวกห้าสิบห้าได้เท่าไหร่คะนี่ แปดเก้าเพราะฉะนั้นต่อไปตัวเลขก็คือแปดเก้าบวกห้าห้าเท่าไหร่ บวกกันเท่าไหร่แปดเก้าบวกห้าห้าได้
เฮ้ยเหมือนเรียนแบบ
ตัวถัดไปเกิดจากสองตัวก่อนหน้านั้นบวกกันเพราะเป็นร้อยเท่าไหร่คะร้อย สี่สิบ
ไอ้พวกมันนะของ
สี่
เปลี่ยน
ร้อยสี่สิบสี่นะคะต่อไปตัวท้ายก็คือ
ผมตอบว่ายี่สิบสี่ผู้ครับ
แปดสิบเก้าบวกกับร้อยสี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่คะ
ผมว่าตอบสองร้อยยี่สิบ
สอง
ลงท้ายด้วยสามทดหนึ่งเนาะ
สามสิบ สาม ผมตอบถูกแล้ว สามสิบสาม
อ่าสองร้อยสามสิบสามนะคะ ไม่ใช่
เรียนไม่หรอ
เออสองร้อยสามสิบสามถูกแล้ว
ใช่ค่ะเห็นด้วย
โอ้
เจ็บเจ็บแขน
แต่
มันหอยเยอะ
มันมีหลายแบบเนาะความสัมพันธ์พวกนี้เนาะ
ไม่เอาเห็นนะขอเห็นก่อน
อ่ะ
เอาน้ำบอกเห็นกัน
ต่อไปต่อไป
สามสิบเจ็ด
อันนี้คูณเข้าด้วยอะไรกลายเป็นสิบนี่ คูณเข้าด้วยอะไร ห้าคูณอะไรนี่กลายเป็นสิบนี่ห้าคูณสองสิบคูณอะไรได้สี่สิบ
สี่
สี่อ่ะมาดูตัวสุดท้ายก่อน
หกหก
ต่อไปต้องคูณอะไรคะหกหกสี่เท่าไหร่
หก ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสี่อันนี้สองร้อยสิบถูกนะคะ คูณอะไรต่อไปคูณแปดเป็นเท่านี้ใช่ไหมหนึ่งเก้าสองศูนย์นะคะ
แปด คูณเจ็ด
คูณอะไรต่อไป
เจ็ด
คูณสิบเป็นหนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์และคูณอะไรต่อ
สอง
สิบสองลองดูนะว่า ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ
การไป
หนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์คูณเท่าไหร่นะ สิบสองเท่ากับ
การไป
สองสามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ไหมสองสามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะถูกอ่าถูกนะคะ อ่าต่อมา
ว้ายด้านหน้าด้านหน้า มัน
รู้ตัวไหมนี่ว่าตัวเองเสียงดัง ไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะครูถามบางครั้งนะ
นางไปก็ไม่ค่ะ เอา
ครูบอกว่าไม่ต้องตอบก็ได้
พูดแล้วก็บอกว่าไม่ต้องตอบก็ได้
ถ้าครูถามบางอย่างครูประชดเข้าใจไหม
ค่ะ
รู้ตัวหรือเปล่า หกอะไรได้สิบสอง
หกสอง
สิบสองอะไรสามหก
สองสอง
สอง
อันนี้คูณเข้าสองคูณเข้าสามต่อไปหนูว่าคูณเข้าด้วยอะไรคะ
สี่
คูณเข้าสี่สามสิบหกคูณสี่ได้ร้อยสี่สิบสี่เนาะ ต่อไปคูณเข้าด้วยอะไรคะคูณห้าห้าสี่ยี่สิบห้าสี่ยี่สิบทดสอง
ห้า ไป
เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะต่อไปคูณเข้าด้วย
หก
หก
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ด
สี่สามสองศูนย์นะคะ
เจ็ดครับ
คูณเข้าด้วยเจ็ด
แปดครับแปดแปด
อ่ะข้อนี้ อันนี้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ อันนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงมาดูลดลงที่เท่าไหร่ อันนี้ลดลงยี่สิบเอ็ดนะเออยี่สิบสองนะคะอันนี้ลดลงยี่สิบสองอันนี้ลดลงเท่าไหร่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามหรือสามสาม ลดลงสามสิบสามนะคะต่อไปลดลง สี่สิบสี่ ต่อไปลดลงห้าสิบห้าและต่อไปจะลดลงเท่าไหร่
เยี่ยม
เพราะฉะนั้นแล้วลดจะเหลือเท่าไหร่คะหนึ่งสองศูนย์สามห้าเอาเงินเลขมาก่อน
อย่าง
สองศูนย์สามห้าลบอะไรคะ
ลบ
หกหกเท่ากับหนึ่งเก้าหกเก้าถูกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะบวกเพิ่มไปเท่าไหร่คะ บวกไปสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่ช่องนี้ใส่อะไร บวกเข้าไปเป็นสิบเอ็ดนี่ก่อนหน้านี้นี่ เป็นสอง สองพัน
สองร้อย
สองร้อยพอดีนะคะว่าแปดสิบเก้าบวกสิบเอ็ด แปดสิบเก้าบวกสิบเอ็ดได้ร้อยพอดีทดไปนะ
ก็ถึงไปจ้ะ
ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้านะคะห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่นี่ บวกสามบวกเท่าไหร่
สาม เจ็ด
บวกห้าบวกเท่าไหร่
แปดครับสิบเอ็ด
แย้มแน่
แปดสามห้าแปดต่อไปต้องเพิ่มเท่าไหร่นี่
เอาวิชานันเรียน
เอ็ดครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอ สามไปห้าเพิ่มเท่าไหร่
ห้าบวกสอง
สองห้าไปแปดบวกสามเพราะฉะนั้นแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ
สอง
สิบสองตอนนี้ต้องบวกเข้าไปสิบสอง งงไหมนี่
ไป
งงมากเลยครับ
อันนี้มาบวกสองนะ อันนี้บวกสองอันนี้บวกสามต่อไปต้องเป็นบวกสี่มันต้องบวกสองชั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิบสองบวกกับยี่สิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่ สิบสองบวกยี่สิบเอ็ดเป็น
สามสอง
สามสามเพราะฉะนั้นต่อไป
ได้
อันนี้ บวกต่อไปจากสีส้มนี้สิบสองบวกไปเท่าไหร่คะบวกห้าบวกห้าเท่าไหร่คะ
เป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสามสิบสามเป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ดบวกสามสามเป็น
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ใช่แบบ
ต่อไปสีส้มบวกไปอีกบวกห้าก็ต้องบวกอะไรคะบวกหกสิบเจ็ดบวกหกเป็นเท่าไหร่
เจ็ดบวกหก
เป็นยี่สิบ สามยี่สิบสามบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ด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  เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามเพราะฉะนั้นก็ตอบเจ็ดสิบสามนะคะตัวสุดท้าย
ไอ้จ๋า
อ่ะ
เอากูเป็น
ดูจากทางขวามือนะมันลดลงเท่าไหร่คะแล้วนี่เลขอะไรนี่สองอะไรคะสองพันเท่าไหร่
สองคนอะไรนั่นบัก
ตัวนี้สองพันเท่าไหร่หนูดูในหนังสือหนูหน่อยดูในหนังสือหนู สองพันแปดร้อยแปดสิบอ่ะคุณครูถามว่ามันกี่เท่าเราใช้เครื่องคิดเลขนะคะสองศูนย์หนึ่งหกศูนย์หารสองแปดแปดศูนย์ได้เท่าไหร่กี่เท่า
แย่ง
คูณเจ็ดเข้าไป อันนี้ก็คูณเจ็ดเข้าไปบอกสี่อันนี้เลขอะไรนี่สี่แปดศูนย์บอก
มีแฟน
สี่แปดศูนย์คูณเจ็ดได้สองไม่ใช่แล้ว ต้องเอาสองแปดแปดศูนย์หารเท่าไหร่นี่สี่แปดศูนย์กี่เท่าคะโอ้ยโอ้ย เคลียร์ออกสิ สองแปดแปดศูนย์หาร สี่แปดศูนย์ได้เท่าไหร่คะ
หก
หกแสดงว่าตัวนี้คูณหกแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คูณห้า คูณสี่คูณสาม คูณสองแสดงว่า สี่ร้อยแปดสิบเกิดจากอะไรคูณกับห้าใช่ไหมก็คือเก้าสิบเท่าไหร่คะนี่เก้าหกเก้าหกหารสี่เหลือเท่าไหร่ สี่สองแปดยี่สิบสี่ถูกต้องนะคะยี่สิบสี่หารสามเหลือ
แม่
แปดถูกต้องแปดหารสองเหลือ
เย้
สี่ถูกต้องนะคะ
เย้
เย้
ข้อต่อไป หน้านี้ใช่ไหม หน้านี้ใช่ไหมคะ
ท่านนี้ยังไม่ทำค่ะ โอม
หน้าต่อไปในหน้านี้ใช่ไหมคุณครูถาม
ค่ะ หมดแล้วนะ จะใช่ของคุณเรา สนุกละสิ
อ่าข้อต่อไป
เอาอันนี้เอาอย่าง เนี่ย
อ่ะคุณครูถามว่ามันเพิ่มขึ้นด้วยอะไรคะอันนี้
กินซะเนาะ
นักเรียนแบ่งช่องออกเนาะหนูมองเห็นไหมว่าเพิ่มขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นรูปต่อไปคุณถามว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ สามรูปเนาะรูปแรกมีสามใช่ไหมคะรูปสองจะเป็นสามบวกสามสามสองเป็นหกใช่ไหมอันนี้ก็สามบวกสามบวกสามก็สามตัวสามสามเป็นเก้าอันนี้สี่ตัวแสดงว่ามีสามอยู่กี่ตัวคะสี่ตัวสามสี่เท่าไหร่ แสดงว่ารูปที่สี่สิบสองเพราะฉะนั้นหนูจะทำยังไงกับเขาถามหารูปที่สิบสามเพราะฉะนั้นจะมีกี่อันคะสิบสามคูณสามเท่าไหร่คะ
สองคูณสาม
เป็น สิบสามสามเป็น สามสิบเก้ารูปต่อสามสิบเก้ารูปนะคะพอเข้าใจไหมพี่การ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เข้าใจครับ
อย่าโกหกนะคะบาปนะคะ
ไม่โกหกเลย ไม่เคยบา
เข้าใจครับ
อ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปมันตั้งต้นด้วยเท่าไหร่นักเรียน ตั้งต้นมีกี่ช่องนี่ตั้งต้นมีกี่ช่อง
ห้า
ห้าเนาะเพราะฉะนั้นรูปที่สองจะเป็นห้าบวกกับอะไรคะตั้งต้นไหน
ห้าบอกห้า
ฮะฮะ
ห้าหก
มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นี่ ดูสีแดงนะหนึ่งสองสามเพิ่มมาสามใช่ไหมก็เป็นห้าบวกอะไรคะ
ห้าบอกสาม
ห้าบวกสามอันนี้ห้าบวกอะไร
ห้าบอกสี่
ฮะ มันตั้งต้นคือตัวนี้เนาะตั้งต้นนี่ตั้งต้นก็คือห้าช่องใช่ไหมเพราะสามมันกี่อันนี่สีดำนี่นะแล้วก็สีม่วงนะคะ เป็นหกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นห้าบวกสามบวกสามใช่ไหม งงไหมคะ เป็นห้าบวกสามบวกสามใช่ไหม ก็คือเอาก่อนหน้านี้มาบวกอีกสามใช่ไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า สังเกตเห็นอะไรอ่ะ อันนี้ตัวแรกนี่เห็นไหม อันนี้ห้าบวกไว้ก่อนเนาะ อ่ะห้าบวกไว้ก่อนห้าตั้งไว้ก่อนนี่ห้าตั้งไว้
อันรูปที่สี่นี่ครับห้าบวกสามบวกสามบวกสาม
มีสามกี่ตัวลูกที่สี่
บวกสามตัวครับ
มีสามตัวใช่ไหมห้าบวกสามตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกที่ยี่สิบครูถามว่าลูกที่ยี่สิบจะมีสามกี่ตัว
สามตัว
ฟังก่อนลูกที่ยี่สิบลูกที่ยี่สิบจะมีสามกี่ตัวมีห้า
หกตัวหกตัว
อืม
เก้าตัว
มีเท่าไหร่นะ
หกตัว
สิบเก้าตัว ลูกที่ยี่สิบจะมีสิบเก้าตัวเพราะว่าอย่างอย่างสังเกตเห็นไหมว่าลูกที่สองมีสามกี่ตัว ลูกที่สามลูกที่สองมีสามหนึ่งตัวลูกที่สามมีสามสองตัวลูกที่สี่มีสามสามตัวมันลดลงหนึ่งตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลูกที่ยี่สิบก็มีห้ามาก่อนแล้วก็บวกกันอีกสามกับอะไรคะสามคูณเท่าไหร่ มีสามคูณสิบเก้าตัวเพราะสามมีสิบเก้าตัวเพราะฉะนั้นก็คูณกันเลยเป็นสิบเก้าคูณสามโอเคไหม บวกเลขกันเลยนะห้าบวกสิบเก้าสามสิบเก้าสามเท่าไหร่
หนึ่งตัว
ห้าสิบเจ็ด
อ่าดีมากเป็นห้าสิบเจ็ดดูจุดคูณใช่ไหมคะห้าสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะ
อ๋อ
หกสิบสองนั่นเอง แสดงว่ารูปที่ยี่สิบมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดหกสิบสองรูปนะคะ
อะไรวะทำไมเขียนมันยาวจัง
ต่อไปข้อสามนะหนูลองสังเกตดูซิมันจะมันมันเป็นยังไงตอนนี้อยู่มันเป็นยังไงอยู่
ผมยังไม่ทำแล้วเลย
อันแรกสี่เหลี่ยม
สังเกตก่อน
มันดาว คู่คะ
ค่ะ
ที่สี่มันหลง คู่ค้าเกิดคู่
มันลดเลย
ห้าครับห้าห้า
มันก็เป็นตุ่มเป็นตุ่มมา
พื้นประตูกาถามหมดอ่ะ
อืม
รูปนี้รูปแรกไอ้สี่
ห้าครับ
อืม
ใช่ครับ
คุณครู
ครับ
รูปแรก
คุณครู
อันนี้ใครไปกดให้
ผมเองค่ะ
ฮะ ผมไปเองบอก อันนี้อันละห้าบาท
ชื่อเลมฮารูปสองมีสิบค่ะ ผมมีลูกศิษย์ค่ะ
กูคู่ค้าเนี้ยละห้าบาท
เรียงบอก
แล้วเราของเรียน
อันนี้อันละห้าบาท
ค่ะอันละห้า
ต่อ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 ต้องมาเบิ่งรูปอีกละ ว่ามีเศษ
ไม่มีเส้น ถ้ามีเส้นมีอันละยี่สิบกับเก้า
รูปที่สามมีแปดสิบ
สามบรรทัดเก้าโอ้ยมันเหล่าได้
แต่แต่
ผมทอนสิบห้าผมทอนห้าบาท
คนหนึ่งต้องทอนสิบห้าอ่ะใครทอนห้า
ไปเกิดสิบ
ถูกไหม
รูปหนึ่ง
ได้แล้วนะได้แล้ว
ห้า รูปสอง
โป้
สามมีสิบแปด
โป้ โป้
ผมมี
น้ำเสร็จจอ
อ่ะสังเกตเห็นอะไรตอนนี้ถ้าหนูจับแพทเทิร์นได้หนูจะสังเกตเห็นอะไรคะ บอกคุณครูหน่อย
รูปที่หนึ่งมันจะมี ห้า
หืม
รูปที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้ามีสิบครับรูปที่รูปที่สองมีสิบค่ะผมมีดอกห่วยผมมี
มันสังเกตได้หลายแบบนะนักเรียนแต่ว่าครูจะพาวิธีทำที่มันดูไม่สลับซับซ้อนมากนักเรียนเห็นอันนี้เลขอันนี้กี่ช่องนักเรียน
มี ช่องห้าช่อง พี่เป็นซอง
ดูนะคุณครูจะพาหนูตัดขอบออกก่อนนะคะขอบมันมีทุกอันใช่ไหมขอบตรงนี้นี่ตัดออกไปพวกนี้จะตัดสองไปก่อนแล้วค่อยคิดทีหลังเพราะฉะนั้นมันจะบวกสองทุกครั้งใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้มันมีกี่ช่องอันแรก
สามครับ
สามอ่ะสามนะสาม สามคูณหนึ่งนะครูจะเอาสามคูณหนึ่งนะคะส่วนตัวนี้มีกี่ช่องนี่หนึ่งสองสามสี่เป็นสี่คูณอะไรคะ
สี่
สี่
สี่สองนะ
เอ้ยสอง
ต่อมานี่เลขอะไรนี่กี่ช่อง
ห้าคูณสาม
ห้าคูณสามสังเกตเห็นอะไรหรือยังเห็นอะไรหรือยังคะ
หกคูณสี่
หกคูณอะไรคะหกคูณสี่ใช่ไหม ถูกไหมคะหกคูณสี่
จะไปตอบเร็วไปมือตอบแล้ว
ฟังครูไหมตอนนี้ฟังครูอยู่ไหม
ฟังครับ
ครูคะตอนนี้ครูถอด
สองเลขนี้นี่มันห่างกันเท่าไหร่คะนี่สองเลขห่างกันเท่าไหร่ สามกับหนึ่งห่างกันเท่าไหร่คะ
อ่านกันสอง
หนูเห็นเลขหนึ่งใช่ไหมอันหนึ่งนี่อันเดียวกันใช่ไหมหนึ่งคูณสามได้สามใช่ไหมสองอันนี้กันกับเลขสองข้อสองใช่ไหมสองคูณอะไรคะ
สองคูณสี่
สี่ สามคูณห้าหกคูณสี่แล้วมาห่างกันสองอย่างที่เป๊กว่าเพราะฉะนั้นรูปที่เก้าค่ะรูปที่เก้าจะเป็นเก้าคูณกับอะไร
เก้าคูณกับ
เก้าคูณกับเก้า
สาม
แหมห่างกันสองนะ
สองคูณแปด แปด
อ่าจ้ะมันห่างกันสองกันยังวะ
เก้าคูณเจ็ด
เอา อันนี้หนึ่งหนึ่งนี่เริ่มต้นไว้หนึ่งคูณอะไรนี่สามสองนี่สองไปนี่สองคูณอะไรสองคูณสี่ใช่ไหม ทันไหมนี่ สามลูกที่สามลูกที่สามคือสามคูณอะไรนี่สามคูณห้าลูกที่สี่สี่คูณอะไรคูณหกเพราะฉะนั้นเลขมันต้องเป็นถ้าเลขเก้าอ่ะดูข้อห้าก่อนก็ได้ถ้าลูกที่ห้าห้าคูณอะไรคะ
ห้าคูณ
บอกไม่ได้คิด
เก้า ห้าคูณห้าคูณเจ็ดครับ
มันห่างมันห่างกันเท่าไหร่ ห้าคูณเจ็ดใช่ไหมและหนูค่อยไปบวกกับอะไรคะที่ครูตัดออกตอนแรก
สอง
บวกกับสองเพราะฉะนั้นอ่ะครูถามลูกที่เก้าเก้าต้องบวกคูณกับอะไรเก้าต้องคูณกับอะไรเก้าคูณสิบเอ็ดเพราะว่ามันบวกกันที่มันตัวมากกว่าไปแล้วก็บวกกับอะไรคะ
เก้าคูณกับ นี่
บวกสอง
เลี้ยงกู
สิบเอ็ดเก้าเท่าไหร่สิบเอ็ดเก้า
เอาว่าเก้าเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบวกสองเป็น
หนึ่งร้อย
เก้าสิบเก้าบวกสองเป็น
เก้าสิบเก้าบวกสองเป็นสองเป็น
ร้อย ร้อย
เป็นร้อยเอ็ด
หนึ่งร้อยหนึ่งหรือหนึ่งร้อยเอ็ดรูปนะคะหนึ่งร้อยเอ็ดรูป
สิบมันสิบเนาะ
ต่อไป
เขาก็ถามเป็นสนุก สิบเอ็ดโมงเก้าไม่ทำจะบอกบอก บอก
โอ้ย อ่ะอันนี้คุณถามว่ามีกี่ช่องนี่ สามใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่คะ สามมองให้ออกนะหนูจะมองยังไงนี่อันนี้คือสามคูณสามลบออกได้กี่ช่อง ลบออกได้หนึ่งช่องเพราะฉะนั้น
สีขาว คู่ครับ
สามคูณสามลบออกหนึ่งใช่ไหมส่วนตัวนี้
คู่ครับสีขาวเกี่ยวครับ
อันนี้กี่ช่อง ไม่เกี่ยวเขาไม่เขาไม่ถามสีขาวเขาถามแต่สีชมพูเห็นไหมนี่อันนี้กี่ช่องนี่หนึ่งสองสามสี่เท่าไหร่ห้า ห้าอันนี้กับสาม ห้าคูณสามลบเท่าไหร่คะ ลบสองอันนี้ลบสองเหมือนกันใช่ไหมนี่ ต่อไปอันนี้อะไรกี่ช่องนี่สามสี่ห้าหกเจ็ดกี่ช่อง เจ็ดเจ็ดคูณเท่าไหร่คะ
ไม่ สามค่ะ
ลบเท่าไหร่
ลบสาม
ลบสาม มองเห็นอะไรหรือยัง
สามก็คือว่าคือว่า
ต่อไปจะเป็นเลขอะไรนี่ ถ้าตัวนี้สามตัวนี้ห้าตัวนี้เจ็ดต่อไปเป็นเลขอะไร เก้าก็เป็นเก้าคูณสามลบด้วยอะไรคะ
ลบไปสาม
ลบด้วยสี่เพราะเป็นรูปที่สี่เห็นไหมนี่
ใช่เลยสอง ตอบได้ที่สองก็ได้
แล้วพอครูมองหน้าค่อยเงียบแล้วก่อนหน้านี้ก็คือไม่ยอมฟังแล้วแขนเราไปทำไมมุมนั้นไม่ได้หันหน้ามาเลยกระดานก็อยู่ข้างหน้านี่ทำไมหันข้างให้กระดาน ทีวีอยู่ข้างหน้าฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตกซ้อนดอกสัตว์เศร้า ซ้ำนี่ล่ะ